ถิ่นนี้เขาเรียกแดนสตอสตอเมืองใต้แห่งประเทศไทย พี่น้องชาวใต้รวมใจดับวันนั้นยิ่งใหญ่แดนปักใต้บ้านเราดับวันนั้นยิ่งใหญ่แดนปักใต้บ้านเรา มีต้นยางภูเขาท้องทะเล
เรียนศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์ปิยะสกล สกลสัตยาธร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ชาวมุสลิมกว่าประมาณ สี่ ล้านคนในประเทศไทยเป็นกลุ่มเป้าหมายสำคัญนะครับในเรื่องการสร้างสุขภาพ ซึ่งเราเองก็ได้สนับสนุนให้เกิดแผนงาน สุขภาวะมุสลิมไทยขึ้น เพื่อ นำเอาศาสนธรรมทางมุสลิมนะครับมาเชื่อมโยงกับเรื่องความรู้ทางสุขภาพ เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายเฉพาะนี้ให้ดีที่สุดนะครับงานมหกรรมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมสำคัญเชิงสัญลักษณ์ที่ เชิญชวนคนไทยทั่วไปให้มาให้ความสนใจกับทางอาหารก็ดีวัฒนธรรมก็ดีของมุสลิมนะครับแล้วก็จัดทุกสามปี จริงอาหารมุสลิมก็มีอัตลักษณ์นะครับแล้วก็เป็นที่สนใจในเชิงความหลากหลายวัฒนธรรมอยู่แล้ว ความร่วมมือของสสกับงานนี้เองก็ช่วยเพิ่มมิติของโภชนาการลงไปนะครับจะสังเกตได้ว่าอาหารแม้จะดั้งเดิมนะครับแต่ก็มีการปรับเรื่องการลดความหวานมันหรือเค็มลงให้เหมาะสมยังอร่อยนะฮะแต่ก็ถูกหลักโภชนาการมากขึ้นครับ ธีมของปีนี้เองก็มาที่เรื่องเลิกบุหรี่บ้านละคนนะครับก็มา ทำงานด้านบุหรี่อย่างจริงจังนะฮะเพราะว่าพี่น้องชาวมุสลิมเองก็มีอัตราการสูบบุหรี่สูงกว่า คนไทยทั่วไปอยู่บ้างนะครับ ส่วนของนิทรรศการวันนี้เองเนี่ยแล้วก็มีเรื่องของต้นแบบต่างๆเนี่ยเป็นเอาภาคปฏิบัติมาเลยครับว่าครัวเรือนต่างๆทำให้คนในบ้านตัวเองเลิกได้ยังไงนะครับผมคิดว่าเป็นตัวอย่างที่สัมพันธ์กับใกล้ตัวใกล้ชีวิตจริงนะครับและทำให้เห็นรูปธรรมของการที่ว่าเราจะทำให้มันเกิดจริงได้ยังไงนะครับ
นะคะ ทีนี้ ประเด็นวิจัยเนี่ยก็เราศึกษาทั้งในในการ
งานมหกรรมอาหารและวัฒนธรรมมุสลิมไทยเนี่ยเรา เริ่มต้นทีเดียวเลยเราต้องการใช้งานที่เป็นที่ที่ดึงมุสลิมที่ทำงานด้านสร้างเสริมสุขภาวะมาเจอกัน จากนั้นเราก็มีความรู้สึกว่าการดึงมาเจอกันอย่างเดียวเนี่ยมันมันเหมือนเป็นการลงทุนที่ศูนย์เปล่า เพราะว่าเราถ้าเราไม่เปิดให้คนภายนอกเข้ามาด้วย เขาก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรจากเราดังนั้นงานก็เลยขยับจากการ รวมพลคนที่ทำงานกับเราเป็นงานซึ่งเปิดกว้างขึ้นการทำงานสร้างสร้างเสริมสุขภาพของของสสมเนี่ยเราจะไม่ได้ทำแบบทำตามความรู้สึก เราทำตามงานวิจัยยกตัวอย่างเช่นอย่างธีมการเลิกบุหรี่ของเราเลิกบุหรี่บ้านละคนเนี่ยเกิดมาจากงานวิจัยของเรา ที่เรารู้ว่าโดยเฉลี่ยแล้วสังคมมุสลิมเนี่ย ครอบครัวหนึ่งจะมีคนสูบบุหรี่หนึ่งคน ดังนั้นถ้าเราทำให้ทุกบ้านเลิกได้หนึ่งคนก็แปลว่าเราขจัดบุหรี่ไปสังคมมุสลิมเลย นั่นคืออันแรกที่เราคิดนะครับ เราใช้บ้าน เป็นฐานในการเลิกบุหรี่เพราะอะไร เพราะเราถือว่าภรรยาและบุตรคือคนซึ่งจะทำให้พ่อ เลิกสูบบุหรี่ได้ แล้วถ้าเกิดทำสำเร็จ บุตรลูกสาวนี่ก็จะไปห้ามสามีตัวเอง หรือจะแต่งงานก็แต่งงานกับคนที่ไม่สูบบุหรี่ ดังนั้นเราทำครั้งเดียวเราได้สอง generation นะครับนั่นคือหลักของเราหลักคิดของเรา นะวันนี้เนี่ยสสมเริ่มเดินอยู่ได้ โดยมีทั้งสสสมีองค์กรอื่นเข้ามาหนุนด้วยเราก็เริ่มเริ่มที่จะเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆสำคัญก็อยู่ที่ใจ คุณจะบอกเขา คุณจะเอากฎหมายบังคับเขา แต่ถ้าใจเขาไม่อยู่กับเรายากครับดังนั้นที่เราทำเนี่ยเราเราเรา อยู่บนหลักศาสนา ความศรัทธานั้นคือหัวใจ นะครับผมคิดว่าตรงนี้คือความสำเร็จสำคัญของเรา